สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิ้นท์กับพี่แพรวนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่คลองหลวงคลองสามนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่แพรว
วันนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านธนนันท์วิลเลจนะคะ หลังนี้จะอยู่ตรงข้ามตลาดพาเจริญเลยค่ะ เข้ามาจากถนนคลองหลวงนะคะ นิดเดียวเลย
โอ้เดินทางสะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะหลังเนี้ย
ใช่ค่ะ
หลังนี้กี่ตารางวาเหรอคะ
หลังนี้นะคะเป็นหลังกลางนะคะ สิบเก้าจุดห้า ตารางวานะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ จอดรถในบ้านนะคะ ได้หนึ่งคันค่ะ นี่เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในบ้านเลยค่ะ เข้ามาดูในบ้านนะคะ หลังนี้นะคะน้องมิ้นกระจกหน้าบ้านทางเข้าเนี่ยนะคะ จะเป็นกระจกแกมเขียวนะคะ กระจกตัดแสงแกมเขียวบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
แบบนี้ก็จะไม่ค่อยร้อนใช่ไหมคะพี่แพรว
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้บ้านดูโปร่งมากๆนะคะ ด้วยความที่มันเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้ค่ะ
อืม แล้วหลังนี้สีขาวด้วยค่ะทุกคนมิ้นว่ามันให้ความรู้สึกแบบโปร่งแล้วก็สบายตาค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกระจกอย่างนี้นะคะ โดยรอบเนาะ เป็นหลังกลางนะคะ แต่ว่าก็ดูไม่อึดอัดเลยนะคะ เดี๋ยวชั้นล่างนะคะ น้องมิ้น เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่นี่นะคะ นี่มีการปูกระเบื้องใหม่ให้ด้วยนะคะ สวยงามค่ะ โทนสีนะคะ ก็ยังคุมโทนเป็นโทนขาวอย่างนี้นะคะ ดูสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวค่ะ หลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นกระเบื้องแล้วทั้งหลังนะคะ ทั้งกระเบื้องพื้นนะคะ ที่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ รวมถึงบันไดนะคะ ทั้งลูกตั้งลูกนอนนี่นะคะ
อืม
ก็เป็นกระเบื้องแล้วทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูชั้นบนกันค่ะ อะไรค่ะ
หลังนี้มีกี่ห้องนอนเหรอคะ
หลังนี้สามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำชั้นบนห้องน้ำหนึ่งห้อง ชั้นล่างห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นมาดูห้องใหญ่กันเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่เนาะ นี่ค่ะ โปร่งอย่างนี้เลยนะคะ
ว้าวมีแอร์ให้ด้วย
มีแอร์ให้แล้วนะคะ หนึ่งตัว หลังนี้ที่พี่ชอบนะ นี่คือ คือกระจกหน้าต่างบานใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่บานเล็กๆเนาะ
อ่าฮะ
ช่องแสงใหญ่อย่างนี้นะคะ รับลมดีมาก เพราะว่าหลังนี้หันหน้าบ้านทางด้านทิศใต้นะคะ และข้อดีคือห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงภายในห้องด้วย
โอ
อ่าน้องมิ้น
้นี่เหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มีหน้าต่างโปร่งๆแบบนี้ถึงสองบานนะคะ คือโทนบ้านเป็นสีสว่างแบบนี้แล้วนะคะ มีระเบียง มีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
ตูอะไรเหรอคะพี่แพรวอันนี้
เราเปิดเลยค่ะ เราเปิดเลย นี
อ่ามันเป็นห้องน้ำในห้องนอนที่
่ ใช่ เป็นประตูคอนเน็กนะคะ สามารถเข้าห้องน้ำจากห้องนอนใหญ่ได้เลย ห้องน้ำนะคะ นี่ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ด้วยนะคะ เพดานสูงโปร่งขนาดนี้เลยนะคะ
อืม
อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่เหลือกันค่ะน้องมิ้น ดูสองห้องที่เหลือกันค่ะ อีกห้องนึงนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ วางเตียงห้าฟุตหกฟุตสบายๆเลย แล้วก็บานหน้าต่างนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ โปร่งมากๆค่ะค่ะ
คะถ้าลูกค้าสนใจบ้านหลังเนี้ยต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อ่า ถ้าลูกค้านะคะ เข้ามาชมบ้านหลังนี้แล้วมีความสนใจนะคะ สามารถยื่นเอกสารพรีวงเงินได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
อืมพี่แพลวช่วยเดินเรื่องทั้งหมดเลย
ใช่แล้วนะคะ ทีมงานบ้านช้างเผือกนะคะ ดูแลลูกค้านะคะ จนถึงวันโอนเลยค่ะ
แล้วมันทำเลดีขนาดนี้มันแพงไหมคะพี่แพลวมันแพงมากไหม
โอ้หลัง หลังนี้น่าอยู่ขนาดนี้นะคะ บ้านเนี่ยสวยงามขนาดนี้นะคะ ราคาถูกที่สุดในหมู่บ้านนะคะ หลังนี้ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้
ถูกมากใช่ใช่ถ้าเทียบกับหลังอื่นคือถูกมาก
ถูกถูกถูก โอ้ใครสนใจนะคะโทรหาพี่แพรวได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ทีมงานบ้านช้างเผือกพร้อมดูแลค่ะ
อยากได้บ้านแบบไหน
สไตล์ไหน
ราคาเท่าไหร่
ให้ทีมงานบ้านช้างเผือกช่วยหาให้
รับรองถูกใจคุณแน่นอน